เทพนครเสิร์ฟมาตั้งไปแบบนี้ครับโอ้โห ตบเลยครับลูกนี้ ฝังเลยครับ 15-0 ครับ เสิร์ฟแรกไม่ดีครับ โอ้ยมองสายตาดีมากครับอำนวยข้างหลังโล่งครับ โฟแฮนด์ข้ามศีรษะมานะครับลงในแดนหลังครับ 15-40 เสกโฟร์แฮนด์กลับมาดักหน้าเน็ตงัดโด่งมาท้ายคอร์ด ยังตามมาทันครับ
ฟ้องผู้ตัดสินว่าน่าจะหลุดออกไปแล้วนะครับ
เป็นแต้มของกรุงเทพมหานครนะครับ โอ้ยโด่งแบบนี้ยังไงครับยัง ตั้งหน้าไม้ดักไว้แล้วก็ท้ายคอร์ดฝั่งขวาได้คะแนนครับกรุงเทพมหานคร
ดูภาพช้าครับ งัดกลับมาไม่ดีครับโฟร์แฮนด์ครับ เสียดายครับ
เอาละครับ40 เท่าครับ งัดโด่งแบบนี้รอดยากครับ โอ้โห ตกสังหารเลยครับลูกนี้ กลับมาได้เปรียบครับกรุงเทพมหานคร
ลูกโด่งๆแบบนี้อันตรายครับหน้าเน็ตเหมือนตั้งไว้ให้เขานะครับ
เสิร์ฟแรกติดเน็ตครับ ต้องการคะแนนนี้นะครับเพื่อคว้าชัยในเกมที่ 11 โดนอีกแล้วครับโอ้โหตั้งมาแบบนี้ไม่เหลือครับ ทำจนได้ครับทางด้านกรุงเทพมหานครครับขึ้นนำไป7-4ครับ
แล้วก็ต้องการแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับก็จะชนะไปใน ประเภทชายคู่อายุรวม120ปีนะครับในการแข่งขันประเภททีมรอบชิงชนะเลิศของเทนนิสนะครับ
ท้ายคอร์ตครับอำนวย งัดโด่งไป โฟร์แฮนด์ลูกนี้ โอ้โหแล้วตีไปติดเน็ตเองครับ15 เท่าครับกรุงเทพมหานคร
อำนวยครับ โฟร์แฮนด์ด้วยซ้ายครับ แต่ว่ารับลูกนี้ไม่ดีนะครับ
ได้มาอีก15คะแนนครับ30-15ครับแบ็คแฮนด์มาติดเน็ตครับกรุงเทพมหานคร โอ้โห ยังแก้ไขได้ครับกรุงเทพมหานคร แบ็คแฮนด์กลับมา กรุงเทพมหานครโยกมาทางซ้ายโดนดัก แม่และแก้ไขไปติดเน็ตครับพัทลุง วิเศษเทพหนู30 เท่า
เพนี้นี่เล่นกันเหนียวแน่นนะครับ ซ้ายขวาซ้ายขวาโต้ไปแล้วจบที่พัทลุงนะครับตีไม่ผ่าน
พยายามจะ แบ็คแฮนด์เลียดเน็ตนะครับแต่ว่าติดครับ เสิร์ฟแรกเสียครับ โฟร์แฮนด์ไปท้ายคอร์ต ติดเน็ตอีกแล้วครับวิเศษเทพหนู30-40ครับ ได้คะแนนนี้กรุงเทพมหานครชนะนะครับ เสิร์ฟของอำนวยหอมขาวครับ
แล้วก็เรียบร้อยครับเป็นกรุงเทพมหานครเอาชนะไปได้นะครับ ในประเภทชายคู่อายุรวม120ปีครับก็คว้าเหรียญทองไปนะครับ กรุงเทพมหานครเอาชนะไปทั้ง3ประเภทเลยนะครับทั้งหญิงคู่และคู่ผสมแล้วก็ชายคู่ครับ